ซึ่งภาระ
หนาวบ่
อาบน้ำก็เจ้า
บาทของพระคุณท่าน
หนาวบ่
ฮะ
อยากจะเป็นส่วนหนึ่งในการได้
หนาวอยู่บ่
เอาอยู่
ถวายหนึ่งซึ่งผ้า
ซื้อสองสามบาท
ทุกส่วนทุกสิ่งคุณโยมล้วนแล้วแต่เป็น
เออ
ก็ได้นุ่ง
อานิสงส์จะสะท้อนย้อนคืนหาคุณโยม
ใหญ่
เออ
ทั้งหมด
เธอนี่
พระพุทธเจ้ากล่าวไว้อยู่แล้ว
เออใส่ซ้อนกันจากโตนั่นน่ะ
ว่าถวายซึ่งผ้าได้อานิสงส์อย่างไร
ได้ที่นอนใส่บาตร อ่ะ
เออ
ถ้าผู้ใดมีความมุ่งมั่นปรารถนาอยากเป็นผู้
ไปลาดเทโว
เอาอยู่เฮามีแล้วเฮามีแล้ว
ที่เกิดมามีผิวพรรณผุดผ่องใส
มีแล้ว
นิ่มนุ่มนวล
อืม
มีระบอก
เออ
ถวายผ้าคุณโยม
หนาวอยู่บ่นอนอยู่เต็นท์นะ
อานิสงส์นั้นเกิดจากอะไรเกิด
ฮะ
ไม่ใช่ซองหน่อยวัน
จากการได้ถวายผ้าก่อนค่อนสมัย
นอนอยู่เต็นท์หนาวอยู่บ่
ฮะ
นอนอยู่เต็นท์หนาวอยู่บ่
อานิสงส์มันมีไว้อย่างนั้น
นอนในเต็นท์นะ
ในตำรับตำราใน
บ่
หนาวบ่
ธรรมบทในพระ
หนาวบ่หนาว
บ่หนาวเออเคี้ยวหมากแล้วบ่
ไตรปิฎก มีไว้อย่างนั้นคุณโยม เพราะฉะนั้นในโอกาสนี้ถือว่าเป็นโอกาสอันดีแล้วนะ
เที่ยวแล้ว
ในเบื้องต้น
เที่ยวเด้
ของดีอย่างที่สองที่สาม
เออ
ลาดเดียวดิ
หู
เฮ้ย
หูจากการได้ยิน
อาบน้ำบ่หนาวบ่ยามมื้อแลงนะ
ได้ยินจากพระอาจารย์ท่านประกาศประชาสัมพันธ์ได้ยินจากท่านผู้ใหญ่บ้านประกาศประชาสัมพันธ์บอกว่า
อาบน้ำก็บ่อาบบ่ได้เพิ่นกินข้าวยาไปจะไปอาบ
เออ
ทางวัดเราจะได้จัดงาน
แม่ย่าค่ะเพิ่นมาบวชค่ะพี่น้องค่ะ
จัดงานปริวาสกรรมเป็นโอกาสอันดีนะ
มาบวชห้าสี่มื้อสี่คืนแหละ
ที่ญาติโยมจะได้มาสร้างสามเมื่อมีบทบาท
มื้อนี้มื้อที่ห้าแล้ว
อาบบ่
เออ ห้ามื้อนี้
ทำเมื่อมีโอกาสแล้ว หนึ่งเราได้มีโอกาสสร้างกุศล
น้องเดียว
เฮามากับอีนาง
ผลบุญที่คุณโยมได้มาในวันนี้
ฮะ
มากับต้นหอม
ทำบุญกับพระภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่ด้วย แล้วเดินทางมาจากแต่ละที่แต่ละทางทั้งที่ใกล้และที่ไกล เราไม่ได้นิมนต์ท่าน คุณโยมไม่ได้นิมนต์ ท่านมีความมุ่งมั่นปรารถนาอยากมาโปรดเรา
โอ้ยไม่ใช่
เอาบุญมาฝากพวกเราทั้งหลาย
คืนนี้
เพื่อให้มีโอกาสได้สร้างซึ่งกุศลผลบุญ เป็นเนื้อนาบุญผืนใหญ่ ที่เราสวดมนต์กันทุกเช้า ปุญญเขตัง
ตอนนี้เราก็ทำการหยาดน้ำซะก่อนเด้อค่ะ พอหยาดน้ำเรียบร้อยแล้วเราจังค่อยสิไป ร่วมใส่บาตรยามเช้ากันค่ะ แสงแดดก็พอดีกำลังสาดส่องเลย เทเลยลูกเทเลย เทหมดเลย
ยืดๆกันไปให้ยกตามไปเลยเด้อเออทะเลคือมันคือสิเป็นแล้วล่ะเออเขาก็ถอยๆไปหลังจากหย่าน้ำแล้ว
เทน้ำหยาดเรียบร้อยแล้วเราก็จังค่อยสิไปใส่บาตรกันเด้อค่ะ เทเลยลูกเทเลย
ขยายกันไปเบิ่งได้ยาแออัด กหลายสองกระยกใกล้พระสงฆ์ขยายเด้อถึงมาร่วมทำบุญบาตรน้ำ
อ่าสาธุด้วย โอเค
ที่เราพี่น้องก็วิ่งวักไว้นะครับวิ่งวักไว้
ไปไปท่าใส่บาตรทีนี้นะ
ถนนกว้างอยู่ดอกนะครับ
เออ จกยากนะ
ในการถวาย
จกเอาจกเอา ใส่เลยลูก ใส่เลย
วาระอุปถัมภ์
อืม
ถวายภัตตาหารนะครับ
ค่อยๆ
แล้วก็นำปานะให้กับพระคุณเจ้า ครับ
อ่า
ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ พี่น้อง ทุกท่านทุกคนนะครับ ทั้งนะครับมื้อนำวันข้าว
อืม แม่ขาวมาแล้ว ใส่เลยลูก
ที่
อืม
สำคัญนะครับมากๆของโลกนะครับเพราะฉะนั้นห้ามมากินข้าว
ใส่เลย
หากจากมาเห็นข้าว
ย่ามาหรือยังสาธุอาใส่ลูกใส
ห้ามาใส่บาตรก็พร้อมนั่นแหละครับมาตักบาตรมาทำบุญตักบาตรก็พร้อมนั่นแหละนะครับ
่ อืม
ในช่วงที่ มีพิธีการนะครับ
ใส่ลูก
ในช่วงที่พิธีทางสงฆ์ครับก็มีพี่น้องเรา มา